วันนี้ผมก็อยู่กับมิกเซอร์นะครับของแบรนด์ Ceflar นะครับซึ่งมีลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับบอกว่าทางร้านฮิปโปเราจำหน่าย mix ของยี่ห้อ Ceflar นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับวันนี้ผมก็หยิบยกมารีวิวให้พี่ได้ชมกันนะครับจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับจะเป็นตระกูล CX แล้วก็มินินะครับซึ่งตัวมินินะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัว 4 ช่องนะครับซึ่งจะเป็นตัวมินิ 40 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับรองรับนะครับบลูทูธ USB เอฟเฟก 99 โปรแกรมนะครับ EQ Output อีก 7 แบนด์นะครับฟังก์ชันหลากหลายดีนะครับผมซึ่งชุดนี้นะครับ mix ตัวนี้ราคา 1 ตัวนะครับอยู่ที่ 2,890 บาทสำหรับตัวมินิ 40 นะครับตัวต่อมานะครับเป็นตัวมินิ 60 นะครับตัวมินิ 60 ก็จะเพิ่มช่องขึ้นมาอีก 2 ช่องนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับราคา 1 เครื่องนะครับ 3,490 นะครับผมตัวต่อมาครับจะเป็นตัวมินิ 80 80 นี่ก็คือจะเพิ่มช่องขึ้นมาอีกนะครับซึ่งตัว 80 ราคา 1 เครื่องนะครับอยู่ที่ 3,890 บาทนะครับแล้วก็ตัวใหญ่เลยก็จะเป็นตัว 12 ช่องนะครับผม 12 ช่องตัวนี้จะเป็นตัวซีรีส์มินิ 120 ซึ่งตัวมินิ 120 นะครับราคา 1 เครื่องอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับผมตัว CX80 นะครับราคา 1 เครื่องนะครับอยู่ที่ 3,790 บาทนะครับตัวต่อมาครับเป็นตัว CX 60 60 ก็อยู่ที่ 3,490 บาทนะครับแล้วก็ตัวต่อมาครับ CX นะครับ 40 นะครับ CX 40 นี่ราคา 1 เครื่องนะครับอยู่ที่ 2,950 บาทนะครับก็เป็นมิกเซอร์นะครับของแบรนด์ Ceflar นะครับที่เสียงดีนะครับลูกค้ากำลังมองหามิกเซอร์ไปใช้งานแนะนำรุ่นนี้เลยครับผมขอบคุณครับ